กลับมาแล้วครับคุณพระช่วยนะครับในช่วงนี้ปกติจะเป็นช่วงของล้อมวงเล่าล้อมวงเล่นนะครับแต่วันนี้นะครับมีเรื่องราวซึ่งเป็นเรื่องราวที่พิเศษ เรื่องราวความประทับใจของคนไทยทั้งประเทศมาฝากกันด้วยนะครับซึ่งวันนี้คุณพระเชี่ยวของเรานะครับที่จะมาร่วมพูดคุยครับท่านแรกครับท่านเป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่11รักษาพระองค์ในฐานะกรรมการจัดสร้างอุทยานราชภัฏครับท่านพันเอกสุชาติพรหมใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีก3ท่านครับน้องๆนะฮะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับน้องหนุ่มน้องเมย์และน้องเนทครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับครั้งหนึ่งรายการคุณพระช่วยครับได้มีโอกาสพูดคุยนะครับกับการจัดสร้างอุทยานราชภัฏนะฮะกับท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรครับท่านผู้บัญชาการทหารบกครับวันนี้ต้องขอเรียนถามถึงความคืบหน้าว่าเป็นไงบ้างครับตอนนี้ของอุทยานราชภัฏครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียนอย่างนี้ฮะอุทยานราชภัฏเนี่ยที่เราทราบโดยดีก็คือว่าเป็นดำริของท่านผู้ช่วยอันบกนะครับที่
ครับ
ท่าน มีดำริว่าเอ๊ะเราจะทำรูปสักการะนะเพื่อ ให้คนไทยเนี่ยได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราชแห่งสยามนะครับ ทำอย่างไร ที่จะทำให้คนไทยได้รำลึก ท่านก็เลยคิดครับว่าถ้าสร้างรูปสักการะขึ้นมาเนี่ย ก็ได้ไปปรึกษาหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมอธิบดีกรมศิลปากรและที่สำคัญคือสำนักพระราชวังนะครับ ก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่า จะสร้างนะครับอุทยานขึ้นมา เพื่อที่จะ ให้คนไทยได้รำลึกอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ขั้นต้น วัตถุประสงค์การสร้างเนี่ยเรามีอยู่3อย่างนะครับข้อที่1ก็เพื่อให้คนไทยได้รำลึกคุณูปการที่พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ได้สร้างบ้านแปลงเมืองมาทำให้บ้านเมืองเป็นปึกแผ่นจนถึงทุกวันนี้ ข้อที่2ก็เพื่อจะใช้สถานที่นี้นะเป็นที่รับรองแขกบ้านแขกเมืองนะครับแล้วก็ใช้ในการสวนสนามหรือสิ่งต่างๆนะครับและประการที่3ก็คือว่า ให้ประชาชนคนไทยได้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์นะครับที่สำคัญในการสร้างอุทยานราชภัฏเนี่ย มี4โชคดีครับโชคดีที่1ก็คือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างนั่นโชคดีที่1โชคดีที่2ท่านได้พระราชทานนามว่าอุทยานราชภัฏซึ่งมีความหมายว่า อุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีที่มีต่อพระราชาหรือพระมหากษัตริย์โชคดีที่3คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารท่านทรงรับเป็นองค์ที่ปรึกษาของโครงการนี้นะครับและโชคดีสุดท้ายก็หมายความว่าประชาชนคนไทยจะได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการสร้างประวัติศาสตร์ซึ่งปัจจุบันอุทยานราชภัฏนี้นะครับเสร็จสิ้นประมาณแล้วประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับที่ตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีพี่น้องประชาชนคนไทยได้เริ่มทยอยเข้าไปชมทั้งที่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะฮะเราจะเปิดเป็นทางการก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารท่านจะทรงเสด็จพระดำเนินเปิดในวันที่ 26 กันยายน 2558 นี้ครับ
ครับผมโครงการ
ครับ
ที่จะได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินนะฮะโครงการนี้เป็นมายังไงครับถึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ครับ คือสืบเนื่องมาจาก โครงการ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเป็นโครงการที่ทำให้คนไทยมีความสุขมากนะครับรู้สึกปิติยินดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับกองทัพบกก็เลยคิดว่า
ครับผม
ทำไมเราไม่ร้อยเรียง นั่นปั่นเพื่อแม่ เราก็มาปั่นเพื่อแผ่นดิน เราก็ได้รับพระเมตตาครับ จากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงพระเมตตานะครับจัดโครงการนี้นะครับซึ่งลักษณะกิจกรรมจะมีอย่างนี้ครับ
ครับ
1คือการแข่งขันปั่นจักรยานเส้นทางทั้งสิ้น 126.6 กิโลเมตรอันนี้เส้นทางแข่งขัน
ครับ
เส้นทางที่2คือผมใช้คำว่าเส้นทางแทนคุณพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาท่านจะทรง ปั่นนะครับเพื่อรณรงค์หาทุน ผู้มีจิตศรัทธารายใหญ่ๆที่ต้องการจะร่วมบริจาคก็จะปั่นร่วมกับท่าน
ครับ
ระยะทาง 33.8 กิโลเมตรจะมีการจัดกิจกรรมมากมายและเป็นการปลูกต้นไม้ แทนคุณแผ่นดินนะครับผู้มีจิตศรัทธาก็จะปลูกแล้วก็ร่วมบริจาค หลังจาก ปลูกต้นไม้เสร็จก็จะข้ามไปที่สวนสนตรงนี้แหละครับ ที่เป็นชื่อว่าราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยฮะจะมีศิลปินมากมายอย่างที่น้องๆมาเนี่ยนะครับศิลปิน AF ศิลปิน I Am ศิลปินจากแกรมมี่ และ พี่ออฟพงษ์พัฒน์นะครับก็จะมาเต็มวงและสุดท้ายจบที่ อัศนีและวสันต์นะครับก็จะมาแล้วศิลปินเหล่านี้ มาด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ
ถามว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มีขายตั๋วไหมไม่มีครับ เราจะใช้ชุดเราเรียกว่าชุดแทนคุณนะครับจะมีเสื้อพัดแล้วก็หมวกจำหน่ายบริจาคเนี่ยในชุดราคาชุดละ 1,500 บาทหางตั๋วนำมาเข้าดูคอนเสิร์ต หางตั๋วสามารถนำไปลดราคาโรงแรมในหัวหินกับชะอำเนี่ยจะลดให้ 50% คุ้มค่ามากอันนั้นคือชุดแทนคุณชุดที่1นะ
ครับ
ครับ
ชุดที่2คือเนี่ยฮะเสื้อปั่นคนที่แข่งนะฮะ
ทางด้านนี้นะครับ
จะมีเสื้อ1ตัวนะครับกับถุงผ้าล่มราคา 1,500 บาทนี่ครับ สำหรับการแข่งขันเนี่ยเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานถ้วยแข่งขัน5ถ้วยประเภทชาย5ห่วงอายุ และถ้วยประธานของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเนี่ยนะ3ถ้วย3ห่วงอายุ
ครับ
นะครับแต่ผู้ที่ไม่ได้ชมคอนเสิร์ตหรือไม่ได้ซื้อชุดสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามีเสื้อยืดครับ
โอ้
อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมแต่ไม่มีโอกาสก็มีเสื้อยืดในตัวละ600
ครับ
บาท ทั้ง3แบบเสื้อทั้ง3ชนิดเนี่ยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพระเจ้ากิติยาภาท่านทรงออกแบบ ทุกแบบนะครับ3แบบท่านต้องการให้คนไทยเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ครับครับ
น้องๆสามท่านแล้วครับ มีความรู้สึกนะฮะกับงานนี้ครับ
ค่ะ เนทก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าได้ร่วมงานตั้งแต่ Bike for Mom แล้วค่ะ แล้วก็
ครับ
มาจนถึงกับงาน Bike and Concert อีกก็จริง ๆ ติดตามข่าวเรื่องอุทยานราชภัฏมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็พอรู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีชื่อตัวเองที่จะได้ไปร้องด้วยก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจมากแล้วก็ขอสมัครด้วยเลยค่ะ ว่าอยากจะไปด้วยเพราะว่า
ถือว่าเป็นมงคลชีวิตเลยนะ
ที่สุดค่ะพี่เท่งค่ะแล้วก็
ครับ
ชิลที่ริมทะเลด้วยค่ะได้ทำบุญแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ของชาติไทยด้วยค่ะ
น้องนมครับ
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ กิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ครับผมแต่ตื้นตันครับผม
ตันเนาะ ภาคภูมิใจ
ใช่ครับภาคภูมิใจครับ
ครับ เมย์แล้วคะน้องเมย์
เมย์ก็ไม่ต่างจากน้องๆทั้งสองคนนะคะ คือพอทราบรายละเอียดของโครงการทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือรู้สึกภูมิใจมากที่ตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่ง ของงานนี้แม้จะเป็นส่วนเล็กๆนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้แทนคุณแผ่นดินด้วย คือ มีคอนเสิร์ตแล้วก็สามารถช่วยกันระดมรายได้เพื่อสร้างสิ่งที่ มหัศจรรย์
ครับ
ของประเทศของเราได้ด้วยกันก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เรียนถามท่านครับงานคอนเสิร์ตจะเริ่มสักกี่โมงครับ
เริ่มประมาณ 18:30 นะฮะก็คือ 6 โมงเย็นครึ่งนะฮะ
ครับ
ตอนจบเนี่ยจะมีการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติ7ชุด7พระองค์ซึ่งเป็นสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราชแห่งสยามซึ่งประดิษฐานอยู่บน อุทยานราชภัฏครับ
นับว่าเป็นอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นมงคลกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับและก็ยังสามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะฮะอยากให้ท่านได้เรียนเชิญสักครั้งครับวันไหนฮะอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ใครสนใจนี่ถ้าวันนี้ฟังไม่ทันจดไม่ทันติดต่อได้ที่ไหนครับเรียนเชิญครับ
เรียนอย่างนี้นะฮะชุดแทนคุณหรือว่าชุดปั่นในการสมัครเนี่ยนะฮะสามารถไปสมัครหรือก็ซื้อได้นะครับที่ 4 จุดครับจุดแรกคือห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
นะครับจุดที่2ก็คือมณฑลทหารบกที่15จังหวัดเพชรบุรีจุดที่3สโมสรทหารบกนะครับวิภาวดีนะครับและจุดสุดท้ายนะครับสามารถซื้อได้ที่สวนสนนะครับสวนสนฝั่งตรงข้ามกับอุทยานราชภัฏนะครับ กิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นกิจกรรมหารายได้ซึ่งคนไทยควรจะไม่มีส่วนร่วมเงินที่ท่านบริจาคมีค่าไม่สำคัญเท่ากับการมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมไม่สำคัญเท่ากับการได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้ชาติไทย งานนี้นะครับเป็นงานรวมพลคนกตัญญูต่อแผ่นดิน ท่านมีโอกาสแล้วครับ ท่านเป็นคนไทย โชคดีเหลือเกินครับที่ได้เกิดใต้พระบรมโพธิสมภารของ สมเด็จพระบุรพกษัตริยาธิราชแห่งสยามตั้งแต่ในอดีตบรรพบุรุษเรา ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขอยู่กันอย่างสุขสบายมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราชแห่งสยามนะครับทุกๆพระองค์ เป็นโอกาสแล้วครับ โอกาสนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆในประเทศไทยและผมเชื่อว่า บางทีชาติภพนี้อาจจะไม่ได้จะได้มีโอกาสอีกแล้วนะครับมีน้อยก็ทำน้อยครับนะครับมีมากก็ทำมาก เมื่อผ่านไปแล้วท่านจะได้รู้สึกว่า ท่านผู้หนึ่งนะครับที่เป็นคนไทยได้มีส่วนร่วมกับ สิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ที่ผมเรียนว่าสิ่งมหัศจรรย์เพราะว่า สิ่งเหล่านี้นะครับใช้เวลา10 เดือน สร้างเสร็จดั่งเนรมิตเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะพลังศรัทธาของประชาชนคนไทยครับ เพราะว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจร่วมแรงร่วมพลังศรัทธาต่อองค์พระมหากษัตริย์ ถ้าวันนี้นะครับ ท่านตัดสินใจไม่ได้หรือท่านพลาดโอกาส ท่านโทษใครไม่ได้ครับท่านโทษตัวท่านเองครับ วันเสาร์ที่ 12 กันยายนนะครับพุทธศักราช 2558 มาร่วมกันครับมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชาติไทย มาร่วมกันมีส่วนร่วมให้ลูกหลานเราอีก50 ปี100 ปีข้างหน้าจะได้รู้ว่าอุทยานราชภัฏเป็นอุทยานที่เกิดจากความจงรักภักดีที่มีต่อพระราชาหรือพระมหากษัตริย์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านด้วยนะครับ
อย่างน้อยนะครับ ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ที่ได้บริจาค และสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นคือความมหัศจรรย์ ท่านอายุแก่เฒ่าไปบอกลูกหลานว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งนะกับกิจกรรมนี้นะ
ครับผมอย่างที่ท่านได้กล่าวครับวันนี้เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ สิ่งหนึ่งครับคือใจที่รวมกันนะฮะนั่นคือใจของพวกเราทุกคนในการทำสิ่งดีการรู้คุณแผ่นดินนั้นถือว่าเป็นพรอันประเสริฐจริงๆสำหรับงานในครั้งนี้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับพันเอกสุชาติพรหมใหม่และก็น้องๆทั้ง3ท่านครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องเนทน้องหนุ่มน้องเมย์นะครับ อ่ะจำกันดีจดกันไว้เลยนะฮะเสาร์ที่
ครับ
12 กันยายนเรามีนัดกันนะครับแล้วก็ติดตามรายละเอียดต่างๆที่ท่านได้กล่าวไปแล้วโอ้โหมีหลายจุดมากๆ
กันยายน ครับผมก่อนจากกันนะครับเรามีข่าวดีนะครับ
ครับผม
จากธนาคารกรุงไทยนะฮะ
ครับขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมการประกวดแต่งกลอนสดนะฮะขับเสภาระดับประเทศนะครับในหัวข้อศิลปินเสภาวายุภักษ์ครับในรายการคุณพระช่วยชิงเงินรางวัล
ครับผม
100,000 บาท แข่งเป็นทีมครับทีมละ2คนครับ ก็มีผู้เขียนกลอน1คนแล้วก็ผู้ขับเสภา1คนนะครับ ก็รับสมัครและคัดเลือกวันศุกร์ที่ 25 กันยายนปีนี้นะฮะณ Workpoint Studio ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 028332399 0910101767 ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ
ครับผมอย่าลืมครับ 12 กันยายนนี้เจอที่หัวหินนะ งานคอนเสิร์ตนะครับงานดีๆอย่างนี้นะครับผมวันนี้ หมดเวลาครับคุณพระช่วยลาไปก่อนครับอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะครับ